เปิดตัวแล้ว บุฟเฟ่สตรอเบอรี่พันธุ์ญี่ปุ่นแท้ๆในเมืองไทย กินได้ไม่อั้นแบบจุกๆ เก็บเองได้เลย หวานหอมฉ่ำแบบญี่ปุ่นจริงๆ ที่นี่ Boy Farm อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เป็นฟาร์มสตรอเบอรี่พันธุ์อากิฮิเมะของญี่ปุ่นแท้ๆ สตรอเบอรี่ที่นี่สวยงามมาก เพราะที่นี่ใส่ใจเป็นพิเศษ และปลูกในฟาร์มอย่างดี เจ้าของฟาร์มเขาบินไปศึกษาด้วยตัวเองถึงญี่ปุ่นเลย นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่จะกินสตรอเบอรี่แบบบุฟเฟ่ต์หรือซื้อกลับบ้านก็ได้ สามารถเดินเก็บได้เองเลยครับ แถมราคาดีมากๆ ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นเลย
สวัสดีครับ ผมบอยครับ เจ้าของ Boy Farm ที่ปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์ญี่ปุ่น ชื่อพันธุ์อาคิฮิเมะ พันธุ์นี้พิเศษคือเรื่องกลิ่นหอม แล้วก็ได้ความฉ่ำของญี่ปุ่นจริงๆ สตรอเบอรี่ของเราก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าว แล้วก็ถ่าน charcoal เพราะว่าเพื่อให้น้ำมัน flow เพื่อให้รากเขาเดินดี พอรากเขาเดินดีปุ๊บเนี่ยการกินปุ๋ยถ้าใบใหญ่การสังเคราะห์แสงก็ดี ลูกก็จะใหญ่แล้วก็จะอร่อยครับ ลูกค้าจะมาเดินเก็บแบบบุฟเฟ่ก็ได้นะครับ ให้แพ็คกลับบ้านก็ได้ครับ เปิดประมาณ แปดโมงจนถึงประมาณ สี่โมงครับ สวนของเราก็จะอยู่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่ริมตำบลปงแยง หมู่บ้านที่ผมอยู่ก็จะเป็นหมู่บ้านกองแหะครับ ลูกค้าสามารถปักหมุดเข้ามาที่หมู่บ้านกองแหะได้เลย เพราะว่าสวนสตรอเบอรี่เราก็จะมีอยู่ที่เดียว สามารถจะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลย ยินดีต้อนรับนะครับ